ไอ้โซ่เดิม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  สวยงามครับสวยงามไซส์เดิมไซส์เดิม ไซส์เดิมไซส์เดิม โอเค สังเกตตัวที่สามครับ ขาวกันต่างกันไซส์เดียวกัน
ไร่ คุณมาดูเดี๋ยวใส่ดู
ครับ
ดูหน้าไปครับดูหน้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ลอยแล้วครับช่างเกภาษาอังกฤษนะครับว่ามันชื่ออะไร อาจจะพูดจาไม่สุภาพนะครับ ไลโก ไลกอ นะเสียงก็บอกว่าไลกอไลกอนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นผลงานของตัวเองนะครับ <laughs> เอ้ยไต่ทุนบอก ช่อนทะเลรออยู่ เข้าถึงหมายแรกแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับพี่เคนะครับพี่ภูมินะครับพี่หนึ่งนะครับตอนนี้ เจอฝนแล้วนะครับ เอาว่าไม่มีคลื่นนะครับวันนี้คาดว่า เป็นนักตกปลานี่ต้องอดทนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่ขณะนี้ฝนตกหนักครับ ก็เลยมายืนกันตรงนี้นะครับ ขาดความอบอุ่น เองนะ เองอะไร ตัวแรกมาช้างหนึ่งขวดนะฮะ พี่เก้กินไหม อ๋อ ระวังมือนะ โอ้โห
ไอ้วันว่างที่ด้วย
สั่งเบียร์นะครับโอ้โห ยกตียกตียกยกยก
มามานี่กันมานี่ กันมาดิ
นะครับอัดคลิปไม่ไม่ตัดนะครับตอนถ่ายเมื่อกี้โอ้โห รอเลยครับรอเลย
ตัวนี้เอาไหม ไอ้เอาไอ้เอา
ช่างเคโดนดอกที่สองนะครับ
เดี๋ยวมันเป็นได้
ใส่ดีอยู่ ก็ก็เก็บดิเอาไปจังเบียไปดิ ไก่บอกไก่บอกตัวเล็ก ผมไม่เล็กนะครับนี่อะไรจังเบียในตำนาน โอ้ โอ้
โอ้ยเยอะ
เยอะกว่าเดิม
ตั้งเลยตั้งเลยก่อน นี่นี่อยู่นี่เลยนี่ตัวนี้ ไม่ตื้อไม่ตื้อ นี่ย้อนเลย ละเอียดไม่
นี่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 เยอะจะได้อยู่
เรียบร้อยตัวนั้นตาตกดีเลย ดูมันตรงนั้น
ฮะ เห็นดูไหมเลย
เออเหลืองมา
ปล่อยไว้เรียกมาก็เรา
ชิมชิมหน่อย ชิมหน่อย
กินกินกิน
ไปดูป่ะ ไม่อะไรอย่างเกี่ยวนี้ เดี๋ยวนะเกี่ยวเกี่ยว
พูดอะไรออกก่อนว่ากัน ช่างเคโดนตัวที่สามแล้วนะครับ ช่างเคตัวที่สามครับ เอากันต่อกันไส้เดียวกัน
ไร ตะบุญตะบุญ เดี๋ยวใส่ลงรถลูก
ครับ
บุญหน้าไปนะบุญหน้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ลอยอีกแล้วครับช่างเค ตอนนี้โดนโต้มอนนะครับตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ไต่ทุนบอกบายบายอยู่แล้วครับ
รับรองครับรับรองรับรอง รับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอน มันกระโดดนะครับนี่นี่มาแล้วครับ ควักตีควักตีไป คือปราบเขาแก๊ปเราไม่ได้ปราบตั้งกัน นี่ครับนี่ครับ ใช้ดีเลย
ดูตัวตีนมันเลย
ใช้ดีเลยใช้ดีเลย ดูหน้าคนอาบบ้างครับแม่ เมื่อกี้ปลากระโดดนึกว่าไปติดของใครมาครับติดของตัวเองอยู่
อย่านั่นรอแล้วนั่นรอ
อ๋อนะครับหนึ่งรอบผ่านไปนะครับรอบเรือนะครับรอบเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเลยนะ
อ๋อ อ๋อจังเบียร์รอดครับ ปลาเก๋ๆแล้ว โอ้เอาตายก็ตาย
วัวรอวัวเราแล้ว
แน่นอนครับแน่นอน
โดนรอบ
ระวังนะครับระวัง
รับรู้รับรู้รับรู้เอา ที่ด้วยที่ด้วยครับ มาด้วย ไปยิน
ช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่แนวตั้งกันอยู่นะครับตอนนี้ช่างเบียร์โดนแล้วนะครับช่างเบียร์โดนแล้วยังไม่รู้เป็นปลาอะไร
ปลาดอครับ
<laughs> อ่า ช่างเบียร์โดนแล้วครับช่างเบียร์โดนแล้ว รอดูครับ รอลุ้นกันว่าคืออะไร
ไอกอตัวสิบโลครับ แบบนี้มองครับ ไป
ยังมองไม่ออกเลยครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ อัดคลิปให้ทุกคนนะครับแต่ว่า
มองแล้วมองแล้ว
มองนะ
เปล่า
มองมองเชื่องหลังมอง
สวยสวยสวย
เออ
เงี้ยรถหมดดิ
ถือว่าโชคดีนะครับเหยื่อหลุดพอดี
ว่าก็ตกวิ่งหนาครับ
โอ้พี่น้ำไปแล้วแล้ว save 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 เอาจากเบียร์จิกไหม ไม่จิกไหมดูลีลาการจิกของจางเบียร์นะครับ
ต้องไปเลยเงี้ยใส่หนังกันโน่
รอเยอะตึงน้ำนะตึงปืนนะครับ เดี๋ยวดูลีลาดูลีลา เมื่อกี้วัดมองตัวด้ามโลที่โลขึ้นมาแล้วนะครับ ใส่ใส่วุฒใส่วุฒ จิกน้ำทะเลเดือดเลยครับจักไม่เดือดดูลีลาครับดูลีลาไป ดูครับดูโอ้โห
จักเลยครับ
เจอเรือพี่ดิ่งนะครับ วิ่งมาจากกระบี่กันเลยทีเดียว ค้างคืนที่นี่นะพี่นะ ค้างคืนนี้นะ นี่วิ่งมาจากกระบี่เลยใช่ไหม
งานอันช่องเลย
<laughs> ลมมันดีลมมันดี
ถ้ามาปักแล้วไม่อ่ะทีนี้ไม่ปัก ขึ้นไหม ขึ้นมาจากโค้งเลย
กระมงนะครับ น่าจะเดาใจได้ยศ ไอ้โซ่เดิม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  สวยงามครับสวยงามไซส์เดิมไซส์เดิม ไซส์เดิมไซส์เดิม โอเคสวย กันนอน
เนี่ยต้นไม้ เนี่ยได้แล้ว เนี่ยไปดูเลย
ใส่เดิมโอ้ยสวยงาม สวยงามสวยงาม โอ้ย
นี่ครับ
จอดป๊อกจอดป๊อก
มา
เอ้ยจอดป๊อกจอดป๊อก
สู้ๆครับ ตัวนี้ได้ทำบุญครับ ทำบุญครับ ตัวหน้าก็โตครับตัวหน้าก็โต
ไอ้วิ่งจะก็กันดิ
เอาได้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 
ขากลับแล้วนะครับ ครับก็มาสรุปผลงานกันนะครับ
ไม่ไม่มีผิดเลย
นี่นะครับก็ผลงานประมาณ
ไม่มีเลย
ชนเลสี่ตัว กำมอง สามตัวไซส์สามสี่แล้วก็
กลับเลยพี่โก
โตมอนนะครับอีก สามตัวนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังจะเอาเรือเทียบท่าครับ นี่เรือไตโกครับ เรือไตโก ได้มาเยอะเหมือนกันครับ